ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม Fahad Gamer .ที วี โอเค วันนี้จะมาพูดถึงอะไร วันนี้เราก็มาจะมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Universe Survival Season หนึ่งนั่นเองเนาะ แล้วก็ Universe Survival Junior นั่นเองเนาะ ก็วันนี้จะพามาดูละระบบนะครับผม อันนี้คือบ้านแอดโดนทำลายไปหมดแล้ว เออ แอดก็ไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่ไม่ค่อยได้มาเล่นหรอก คือจะไม่ จะไม่เข้ามาเล่นเลยนอกจากมาแก้บั๊กให้น้องๆเขา แล้วก็รีวิว Data Pack โอเค เพื่อความปลอดภัยแอดขอถือดาบไว้กันแล้วกันเนาะ คือมันชอบแหลกไง มา เดี๋ยวจะมานำเสนอ ก็คือจะมีหลายๆ เอ่อ Data Pack เขาไม่เรียก Data Pack นี่เขาเขาเรียกว่า Command นั่นเองเนาะ เยอะนิดหนึ่งระบบในเซิร์ฟเวอร์ ก็จะมีระบบอะไรบ้าง โอเค ก็จะมีระบบตัดต้นไม้ โอเค ระบบตัดต้นไม้ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วแหละ โอเค ไม่ต้องนำเสนออะไรเยอะ ต่อไปจะเป็นระบบที่ เอ่อ หลายๆคนคิดว่าน่าจะดีมั้ง ก็คือระบบการโยน เอ่อ ไอ้เจ้านาฬิกาลงพื้นแล้วก็เป็นเวลาตอนเช้านั่นเอง มา เดี๋ยวนำเหนือเลยนำเหนือนำเหนือ โอเค ส่วนว่านี่ค่ำแล้ว มืดแล้ว มืดแล้ว จึ๊บ โอเค นี่คือมืดแล้วใช่ไหม ให้ผมนะครับผมโยนนาฬิกาลงพื้น ปุ๊บ แป๊บหนึ่ง อ่า เห็นไหม มันก็จะเช้านั่นเองเนาะ ก็เป็นระบบที่ง่ายเนาะ แล้วก็จะมีพวกแม่แม่เหล็กด้วย แต่แม่เหล็กตอนนี้หยุดไปแล้ว แล้วก็เป็นจะมีระบบแบนด้วย อ่า เป็นระบบแบนคนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเนาะ ซึ่งอะไรอีกวะ อ๋อ ระบบอันนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวหาบ่อน้ำแบบนี้ โอเค เอาบ่อน้ำตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็คือการโยนคอนกรีตลงในน้ำแล้วก็จะกลายเป็นบล็อกแข็งเลย คอนกรีต powder เนาะ นี่ จะมีทั้งหมดสามสี รู้สึกว่าผมทำเอาไว้ ผมยังทำไม่ครบเนาะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำให้ครบเลย ก็จะมี อ่า แบบนี้ แล้วก็โยน จะมีสีขาว สีเทาอ่อน แล้วก็สีแดง รอแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง ระบบบางครั้งมัน มันค้างค้างรวนๆอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเค ตอนนั้นโยนให้หลายๆสีเลย โยน โยน โอเค ถอยนิดนึง อ่า โน เป็น เป็นบล็อกคอนกรีตแล้วถ้าเป็น particle น้ำเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว นี่ สีแดงได้แล้ว นี่ สีแดงเป็นบล็อกแข็งแล้วเห็นไหม ปึ๊บ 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 มาอีกแล้ว แชทมาอีกแล้ว โอเค หลังจากไปหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีระบบการ craft เพิ่มนั่นเองเนาะ จะเป็นสูตร craft ที่ craft ไม่ได้นั่นเองเนาะ คือจะอธิบายงงๆนิดนึงเพราะว่าหลายๆอย่างก็เอาออกไปแล้ว เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็จะมีเพิ่มอีก นั่นก็คืออันนี้ก็คือ beacon พกพานั่นเองเนาะ สำหรับการ craft beacon นั่นเองเนาะเราก็จะใช้ โต๊ะที่มีชื่อชื่อว่า Advanced Crafting Table นั่นเองเนาะก็คือมันเป็นตัว Advanced นั่นเอง มาเดี๋ยวจะสอน craft เลย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเอานาฬิกาไว้ก่อน อันนี้นะครับผมมันมันไม่สามารถ craft ได้เนาะตัว Advanced ผมสร้างมันขึ้นมาเองแหละ โอเค ก่อนอื่นนะให้เราเตรียม beacon เอาไว้นะ จึ๊บ นี่ เตรียม beacon ไว้แล้วนะ หลังจากนั้นให้เราเตรียมบล็อกเหล็กไว้ทั้งหมดสอง stack กับอีกสามสิบหกเนาะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บยี่สิบเก้า สามสอง โอเคสามสิบหกครบ แล้วก็หลังจากนั้นให้เราเตรียม pickaxe ทองเนาะ เพื่อมา craft นั่นเองสองอันนะครับผมวิธีการ craft น้องกดเข้าไปใน Advanced เลย แล้วก็วาง beacon ด้านบน อ่า iron block แบบนี้แล้วก็เอาหกสิบเอ้ยสามสิบหกวางตรงกลางเนาะแล้วก็เอา pickaxe วางข้างๆปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นไอตัวบล็อกราวใช่ไหมอลาว อารอนอลาวอารอนนะไม่รู้จะอ่านว่าไง <laughs> โอเค เห็นไหมเราก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษมานั่นก็คือ อ่าไอเจ้าตัว haste ขั้นสามเลยนะ เออ ปกติมันไม่มีนะ แต่แต่แต่เซิร์ฟเรามี คือ haste ขั้นสามเลยเอาทีเดียวแบบว่าขุด เอาไว้สนุกเลยแหละ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งหลังจากนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไหมเนาะ ผมก็ต้องไปตีสนิท เออเขาเรียกยังไง ต้องไปสนิทกับเพื่อนใหม่นิดนึง โรงเรียนใหม่ก็ต้อง ใช่ไหม รู้จักเพื่อนใหม่ๆนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาไหมที่จะมาดูแลเซิร์ฟก็ อืม ฝากน้องๆทุกคนนะครับผม ช่วยดูแลกันอย่างดีนะ โอเค ถ้านั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe หรือว่าอยากให้สอนทำพวกแบบนี้ด้วย เดี๋ยวก็จะสอนนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับ episode นี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย งงไหม อธิบายรอบนี้